สวัสดีนะครับ เช้าวันที่ 3เสาร์ที่ 3 พฤษภาคม 2558นะครับพบกันตลาดนัดโคกระบือหนองแกชมพูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเอามามีควายเข้าสนามหลายอยู่นะครับหนาแน่นนะครับ หนาแน่นหนาแน่นนะครับมื้อนี้นะครับ หนาแน่นแต่ว่าเวียดนาม อ่อยๆเอื่อยๆนะครับ มื้อนี้ควายงามเข้าสนามหลายนะครับควายงามเข้าสนามหลายเลยมื้อนี้ขายพวกควายเหนือกันในวันนี้นะครับ โอ้นะครับ ควายใหญ่สูง140บวกนะครับ ขาดกัน1,000ว่าซั่นว่า
ยายมันสูงเท่าไหร่นี่
เปิดออก ได้กันบ่ เอา คอกนอหนูตัวที่5นะครับคอกยอยักษ์ครับ หลายอยู่นะครับขายออกอยู่นะครับ มีตัวใหญ่ๆอยู่เนี่ยเดี๋ยวจะพายางรอบลง โอ้เป็นยังไงเนาะทางคุณนะครับต่อราคากันอยู่นะครับนะครับ เวียดนามกำลังซื้อนะครับโอ้ ครับ วันนั้นพ่อพันธุ์จะไปเที่ยวเวียดนามของเขาอยู่บ่นะ สะดือใหญ่เลยนะครับ
เขาสั่งพอดีนะ
ถ่ายมันหักจังหน่อยแต่ว่าหนามัน เป็นได้ใหญ่อยู่
ขายก็เดี๋ยวเขาจะเอาแม่มันอยู่
โอ้เหลี่ยมดีเลยนะ งามเลยนะโอ้เหลี่ยมดีนะ ไปงาม
อักษรเทพสีแดงนะ มีเสือกมีเข้าอย่างดีครับ เอาพี่น้องผู้ใดเห็นครับจับไว้จับผูไว้ ผ่านไปผ่านมา รอโทษแจ้งทางกองในการได้เลยครับ เป็นขั้ว
เปิดมา40 45ยางหนีเลยนะครับ ว่าใหญ่หลีนะควายงามนะครับ
เอาพี่น้องผู้ใดเห็นผู้ใดจับได้หรือว่าเอาขึ้นรถเก็บครับเอาลงแล้วแจ้งทางกองในการ
เปิดมา45งามอยู่ แม่บอกแม่พันธุ์นะครับเอาไปเลี้ยงเบิกนะครับ เรียบดีเมิดนี่ช่วงดีนะ
อักษรใดยังไม่ทันรู้จักมอง
นะครับ
สีไปสีมา
โตดีนะครับผิวดีนะครับสีดอกเหล้านะครับ
แจ้งลูกค้านั้นนะครับ
ราคาเปิดมา49เห็นไหมนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ 081 458 6063นะสนใจโทรมาสอบถามนะมึงสวงแคบอยู่นะครับเอานี่พ่อพันธุ์น้ำนะครับเบอร์เดียวกันนะครับ135บวกนะครับตัวนี้นะครับ138หนุ่มน้อยนะครับ หนุ่มน้อยสูง138นะครับเหลี่ยมดีขนาด นะครับเขาว่าได้จับเหลี่ยมอยู่เลยนะครับเขาย่าง13 เดือน โอ้ นะครับเป็นควายลูกคอกความเนี้ยนะครับ เอา บางนี้จะบาทครับนี่49,000นะครับอ่ะ หนุ่มน้อยกับสาวน้อยนะครับตัวละ49,000พี่น้องครับ เหลี่ยมดีนะครับควายงาม ก็บางนี้พ่อพันธุ์เนาะ บางนี้พ่อพันธุ์ ไข่ใหญ่พร้อมเนี่ยสูงใหญ่นะครับ150บวก ตัวหางมันสั่น พี่จูงนี้ไม่ใช่ล่ะ จูงกลับบ้านหรือเปล่า
เอาใน
ครับ
สำนวน โอ้ยหาบอกไปหลายเจ้า เอาในนี้ประกาศแล้วก็ให้มารับบัตรประจำตัวประชาชนอยู่กองด้วยกันครับ ในสำนวน ผู้หาว่า ครับถ้าได้ยินประกาศแล้วก็ มารับบัตรประจำตัว
ไปเนาะจนเมียขาเป็นรอย
ขาย
ขาย เท่าไหร่ 9,000 บ่ให้8,000บ่
อืม
ขาทุหลาย
อืม
โอ้ย ได้5,000ก็เขาขายเนาะ
เอาเนี่ย
เขา100นึงก็ยังบ่ได้อยู่
วันนี้ โอ้มันนี่ เอาถ้าผมได้กันแล้วบ่ โอ้ได้กันเลย ครับ 10,000นะครับ 13,000นะครับ สูง125บวก130นะครับ สาวน้อยขี้โพนะครับ 13,000นะครับ
แถมหมูปุ๊บ
16,000
อักษรนี่
อืม โอ้มื้อนี้นะครับ คอกนอหนูจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ126นะ127นะ คอกนอหนูนะครับ ซื้อหลายนะครับ125 126 127 128ครับ โอ้จัดหนักจัดเต็มดีนะครับมื้อนี้นะครับ ครับคอกนอหนูนะครับ เอา คอกย่อยักษ์อะ10เบอร์10นะครับ ครับ ครับ ในห่างเหนือ สื่อหลายก็เวียดนามมื้อนี้นะครับ ขึ้นหลักร้อยนะครับ
Quá trả một ông bạn chỉ số 21 เลย เลย20,000ไป ยังไม่กินยังไม่กินน้ำไม่กินยังไม่กินยาได้กิน
ครับ ผม20,000นะ
21,500ขายเลย
สูง130บวกนะครับ
ลงมาแล้ว สูงพันเนี่ย สูงเนาะสูงไม่มีเนื้อได้ทำไม โอ้ยเนื้ออยู่ เนื้ออยู่ เนื้อไม่มี
เหนียวบ่มีว่าซั่นนะ เอาในห่างเวียดนามมาให้ 19,000นะครับ 19,000นุ่มเนี่ยสูงอีหลี130บวกนะครับ135เนี่ย135บวกนะนุ่มน้อยนะครับ นะครับ เปิดมา20,000ขวบนะครับแต่ว่านับในห่างต่อ19,000นะครับตอนนี้นะครับเวียดนามต่อ19,000นะครับ
เอาเก็บเงินไปหา เดี๋ยวถาม แม่ลูกแค่บาทเดียวนี่
ครับ ทางโซนนะครับควายก็นะครับคึกคักกว่าทางงัวนะครับ แต่ว่าก็ราคาก็ยังอ่อนๆคือเก่านะครับ ราคาควายก็อ่อนอยู่นะครับแต่ว่าก็คึกคักกว่านะครับ คึกคักกว่านะครับวันนี้นะครับ แน่นนะครับผู้ชมแน่นนะครับ คนนะครับคนหลายก็งัวนะคนหลายก็ควาย นะครับ นะสูงๆใหญ่ๆจ่อยๆกับ12,000 ยากนะมื้อนี้นะครับ ผู้ใหญ่ เคียงหัวไหล่นะครับ ได้กันบ่
คู่นี่ไว้
ครับ
35,000
35,000 นะ
ครับผม
ดอนหน่อยๆ นะครับ
ดอนครับ ดอน ตัวผู้
พ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์หลัก
พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์สายย่อ
อันนี้ก็พ่อพันธุ์หลักนี่ สายย่อนะ พ่อพันธุ์ไหนนี่ ไปหารอดนั่น สองคนนี่ พ่อพันธุ์หลักเลย
<laughs>